โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมนะครับ Cash or Crash นะครับผม เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่สามารถทำกำไรให้คุณผู้ชมได้นะครับ เพียงมีเวลาว่างวันละ ห้า นาทีนะครับ ผมสามารถทำอะไรได้ถึง หนึ่งถึงสองพัน บาทง่ายๆเลยนะครับผม เพียงใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมเรียกว่าเทคนิค ห้า วินาทีทำเงินนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดู bet กันก่อนเลยนะครับนี่ครับ bet ต่ำสุด สิบ บาทนะครับ bet สูงสุดนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง bet ไปสัก สี่สิบ บาทดูก่อนนะครับ มา ห้า วินาทียังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผม bet ไปก่อนเลยนะครับ อ่า โดดเข้าเครื่องไปครับ โอเค นับห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กดโดดครับ นี่ครับ เทคนิค ห้า วิทำเงินนะครับ เพียงเท่านี้ก็ได้กำไรมาแล้วครับ นี่ครับ เรา bet ไป สี่สิบ บาทนะครับ เราเราได้มาคืนนะครับ แปดสิบเอ็ด บาท กำไรเท่าตัวเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง bet สูงกว่านี้ให้ดูนะครับ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ไป เดี๋ยวเรา bet กันไปเลยนะครับ เกมนี้ครับต้องกระโดดก่อนที่จรวดมันจะแตกด้วยนะครับ อ่ารอ cooldown นะครับ สี่ นะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า ไปครับ ห้า วิเหมือนเดิมนะครับ ห้า วิทำเงินนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดดครับ นี่ครับ กำไรเท่าตัวครับคุณผู้ชม เพียงแค่มีเวลาว่างนะครับ วันละไม่ถึง ห้า นาทีนะครับผม สามารถทำเงินได้ถึง หนึ่งถึงสองพัน บาทนะครับ ง่ายๆเลยครับผม นี่ครับ หกร้อยห้าสิบสอง นะครับ ผม bet ไป สามร้อยยี่สิบ นะครับ มาเดี๋ยวผมจะลอง bet สูงกว่านี้ให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเงินจะเข้ารอบหน้านะครับผม นี่ครับ ผม bet ไปที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ bet ไปเลย นี่ครับ มาใช้เทคนิคเดิมนะครับ เทคนิค ห้า วิครับ โอเค มาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โดดครับ นี่ครับ เพียงแค่ ห้า วินาทีนี้นะครับ คือเราอย่าโลภมากนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราโลภมากจรวดมันจะแตกนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ ห้า วิกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆนะครับ สามารถทำเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครสนใจเล่นเกมนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์เกมนี้ไปให้นะครับ พร้อมกับสูตรสแกนด้วยครับ ผมมีสูตรสแกนที่ใช้ในการสแกนสล็อตนะครับ สามารถสแกนได้ทั้งค่าย พี จี นะครับ โจ๊กเกอร์นะครับ รวมไปถึง Space นะครับ แจกให้ไปด้วยฟรีนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมไปปั้นต่อนะครับ ขอตัวก่อนครับผม สวัสดีครับ